8 กุมภาเข้าคูหากาบัตร3ใบสรุปคลิปเดียวรู้เรื่อง เลือกตั้งรอบนี้ต้องบอกว่าพิเศษกว่าทุกครั้งนะคะเพราะเราจะได้เลือกสสพร้อมกับการทำประชามติเรื่องรัฐธรรมนูญเพื่อแสดงความเห็นกันว่าท่านต้องการให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่โดยขั้นตอนแรกนะคะท่านก็จะทำเหมือนกับการเลือกตั้งทุกครั้งที่ผ่านมาคือไปดูที่หน้าหน่วยเลือกตั้งรายชื่อของเราอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ผู้สมัครที่เราอยากเลือกพรรคการเมืองที่เราจะเลือกเนี่ยเบอร์อะไรพอจำเบอร์ได้แล้วเนี่ยท่านก็นำบัตรประชาชนไปแสดงที่หน่วยเลือกตั้งนะคะเซ็นชื่อเพื่อรับบัตรเลือกสสรับมา2ใบก่อนนะคะจะมีสีเขียวกับสีชมพูแล้วไปเข้าคูหาบัตรสีเขียวเนี่ยมีไว้เลือกสสแบบแบ่งเขตคนที่จะเป็นตัวแทนในพื้นที่ของท่านถ้าท่านเลือกเขาท่านก็ทำเครื่องหมายกากบาทลงในช่องผู้สมัครที่ท่านเลือก1คน ส่วนบัตรสีชมพูมีไว้เลือกสสบัญชีรายชื่อหรือเลือกพรรคการเมืองที่ท่านชอบให้ท่านทำเครื่องหมายกากบาทลงในช่องพรรคที่ท่านเลือก1พรรคเท่านั้นค่ะสำหรับท่านที่ไม่ประสงค์จะเลือกคนใดหรือพรรคใดเลยท่านสามารถออกเสียงของท่านได้ด้วยการกาเครื่องหมายกากบาทลงในช่องไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดหรือไม่เลือกบัญชีรายชื่อพรรคการเมืองใดทำเครื่องหมายกากบาทลงในทั้งสองใบแล้วนะคะก็ให้ท่านพับบัตรเลือกตั้งตามรอยเดินออกจากคูหาแล้วนำไปหย่อนลงในหีบบัตรเลือกตั้งแต่ละประเภทให้ถูกต้องค่ะยังไม่จบแค่นี้นะคะจากนั้นท่านต้องยื่นบัตรประจำตัวประชาชนหรือหลักฐานแสดงตนอีกครั้งคราวนี้ท่านจะได้รับบัตรใบที่3ก็คือบัตรออกเสียงประชามติบัตรใบนี้มีสีเหลืองค่ะรับมาแล้วนะคะท่านก็จะเข้าคูหาไปลงคะแนนว่าท่านต้องการให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ถ้าท่านเห็นด้วยกาเครื่องหมายกากบาทลงในช่องเห็นชอบอยู่ซ้ายมือถ้าท่านไม่เห็นด้วยให้กาเครื่องหมายกากบาทลงในช่องไม่เห็นชอบอยู่ขวามือหรือกรณีไม่มีความเห็นให้กาเครื่องหมายกากบาทที่มุมขวาล่างสุดค่ะในช่องไม่แสดงความคิดเห็นจากนั้นท่านก็พับบัตรออกเสียงประชามติตามรอยพับแล้วออกจากคูหาไปหย่อนบัตรสีเหลืองลงในหีบบัตรออกเสียงประชามติก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ดังนั้นวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์นี้เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนของท่านให้เรียบร้อยนะคะหรือสะดวกกว่าเดิมก็อาจจะใช้เป็นแอปไทย ID ในการแสดงตนก็ได้จากนั้นตรวจสอบเขตเลือกตั้งที่ท่านมีสิทธิ์ลงคะแนนให้ชัวร์นะคะจัดสรรเวลาไปใช้สิทธิ์กันได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นไม่นอนหลับทับสิทธิ์ออกไปแสดงพลังของท่านใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งเพื่อเลือกอนาคตที่ชัดเจนค่ะ
เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนความกลัวเป็นความมั่นคง เลือกเพื่ออนาคตที่ชัดเจน